ถ้าคุณอยากจะไปเพื่อตามหาคำตอบที่ค้างอยู่ในใจของคุณ ฉันจะไปกับคุณด้วยค่ะ
รีบออกไปจากที่นี่เร็ว
พญานาคมีจริงเหรอครับ
ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ
แล้วถ้าผมอยากเจอพญานาค ผมต้องทำยังไงครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่วนกลางกำลังส่งคนไปรับตัวลูกสาวของไอ้เติมชัยฆ่ามันซะ
สิ่งที่นายกำลังตามหาอยู่คืออะไร
ทำไมอะไรย่อมได้อย่างนั้นไม่อาจแก้ไข อดีตผิดชอบชั่วดี น้อมรับเอาไว้ ที่มีวันนี้ก็เพราะเมื่อวานกรรมใดทำไว้ย่อมได้รับตามเมื่อสายน้ำไม่ย้อนกลับหลังไม่อาจขัดขวางไม่อาจรื้อฟื้นวันเมื่อวานไม่อาจแก้ไขอดีตพ้นผ่านเมื่อแม่โขงไม่ย้อนกลับหลังที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นเช่นนั้น
แม่โขง เริ่มจันทร์ที่ หก พฤศจิกายนนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีห้ามพลาด